สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดูกระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบแดงอันนี้เป็นกระเจี๊ยบที่เราใช้ ลูกเขาแบบนี้นะคะ ที่เราจะเอาไป ต้มทำน้ำกระเจี๊ยบ หรือว่า เอาเปลือกตรงนี้ เอาไปทำแยมนะคะ หรือเราจะเอากลีบนี้ ไปทำสลัดก็ได้นะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนะคะ วันนี้ที่พามาดูก็พามาดูตรงที่ว่า ตอนนี้ก็หลงเหลืออยู่ไม่มากนะคะ ปีนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ ไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้คือเป็นเม็ด ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีเยอะพอสมควรที่จะใช้ เอาไว้ ทำ เครื่องดื่มหรือทำแยมได้พอกินนะคะ เพราะปีนี้อะไรๆก็ รู้ๆกันอยู่นะคะ เชื้อโรคย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ การทำการค้าขาย ติดต่อกับผู้อื่นผู้คนทั่วๆไปนั้นก็ทำได้ยากนะคะ ส่วนกระเจี๊ยบอันนี้ก็เหลือจาก มีคนที่เขาก็อยากกินเหมือนเหมือนกับเรานะคะ แต่เขาไม่ได้ปลูกเขาก็มาตัดเอาไปนะคะ ก็ยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตัดกันนะคะ เพื่อจะเอาไปทำ น้ำกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดแบบนี้เลยนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะ พันธุ์ก็ดีนะคะ ตอนนี้เมล็ดเขาก็แก่แล้วด้วย พอที่จะได้ขยายพันธุ์ได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ยังมีนะคะ แต่ไม่ใช่จุดเดียวกันนะคะ เป็นคนละจุดกับที่ บ้านไร่วังพยอมได้ ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราก็จะตัดยกต้นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาแก่หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะใหญ่ๆ ดูสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันต่อที่บ้านนะคะ ตอนนี้ เราก็เอามาตัดแล้วนะคะ แล้วก็จะตัดแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ลูกสวย ไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะทำไมสีจืดๆ สีไม่แดงสดซะแล้ว อันนี้เราก็ มาตัด ช่วงเวลาแป๊บเดียวเอง วันนี้แดดร้อนมากๆเลย เหี่ยวแล้ว กระเจี๊ยบ อันนี้เราก็ได้ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ แล้ว เราจะมาต้มให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้ก็ มาตัดกระเจี๊ยบที่เหลือจาก มีคนเขาอยากกินด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ